สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเดินตลาดกันอีกแล้ว ตลาดพฤกษาสามจ้า มีหอย มีหอย หอยตัวอ้วนๆใหญ่ๆ โลละห้าสิบบาททุกคน ปลาสดๆเด้อ ปลาแม่น้ำเพิ่นว่ายกยอได้ ดู เป็นจานจานละห้าสิบ ป้าณัฐก็จะจัดไปเหมือนกันเด้เนี่ย พาพี่น้องเดินตลาด ปลากำลังน่ากินเลยนะเนี่ย เขาทำเสร็จแล้วทุกคนเนี่ย ไข่เต็มท้องเลย ไข่เต็มท้องเลย เก่งในซีตัวลอย ขออนุญาตเขาเลยเด้อพี่น้องจังทายเนี่ยฉันก็บ่กล้าทายดอกจ้ะ อาจจะงอกแงกงอกแงกแน่เด้อ ทนเบิ่งแน่เด้อ ข้าวโพดน่ากินนะทุกคน ป้าณัฐขาบ่เกิ่งกันนะ ย่างมันอยากส่ายเด้อพี่น้อง ซื้อผักขี้เหล็กนี่ ขี้เหล็กดอก โอ้ย บ่อยากซื้อมาหลาย มื้อนั้นซื้อมาแกงเบิดเลยเด้อ แกงใส่หอยนี่ล่ะ อันนี้ซื้อมาใหม่อีก แกงใส่หอยอีก ชอบกิน ป้าณัฐชอบกิน พ่อใหญ่ก็มักกิน ของตลาดนัดเนาะ ตลาดนัดบ้านเฮาก็จะประมาณนี้แหละทุกคน มันบ่ได้มีหยังดอก นี่ก็ของ นี่ก็ของบ้านๆ ป้าณัฐก็พาย่างเบิ่งหม้องนั้นนิดหม้องนี้น้อยเนาะ แล้วก็มาซื้อนี่ นี่อันนี้ อันนี้ร้านนี้น่ะผักสวนเพิ่นเด้เนี่ย บักบวบอิหยังมีแต่สดๆงามๆ มีขนม ขนมอิหยังเขาเอิ้นขนมถั่วแปบแต่เนี่ย หน่อไม้เนี่ยที่ป้าณัฐซื้อไปเผาเนี่ย หน่องามงาม เพิ่นขายโลยี่สิบบาท ขายถูกให้ อันตะกี้บ่มีเงินสดก็ซื้อบ่ได้คือกันร้านนี้ป้าณัฐไปซื้อประจำ พอไปไปมาๆเพิ่นไปเฮ็ดมาแล้ว ผักเพิ่น โอ้ย ชะอมนี่ ชะอมงามคัก เป็นสวนของเขาเองเนาะ เขาบ่ได้รับมา ถั่วพูน่ะป้าณัฐซื้อสิบบาทได้บักหลายนึงเลยทุกคน ออกมาแล้ว ซื้อกระเพาะปลาทุกคน กระเพาะปลาร้านนี้ก็ ก็อันนั่นเด้ เนี่ย มาแต่เช้าเด้จังได้กิน มาสายแน่บ่ได้กินเด้เนี่ย หม้อใหญ่ๆเนี่ย ป้าณัฐก็ซื้อมาถุงหนึ่ง อยู่พฤกษาสามจ้ะทุกคนจ้า แม่ค้าคนงาม เพิ่นถามป้าณัฐว่าป้าณัฐไปอัน น่ะ เพิ่นว่าไปลงไสเพิ่นสิไปเบิ่งนะ เบิ่ง ป้าณัฐก็ถ่ายไปเนาะ แล้วก็กลับมาหม้องหอยนี่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยหอย ตัวใหญ่คัก เบิ่งผักบุ้งแหน่ผักบุ้ง งามงามผักบุ้ง ของสดสดเด้คันเฮามาเช้านี่นั่นมาเช้านี่ก็สิทันแบบว่าของใหม่ๆสดสด ถ้ามาช้าแหน่ก็จะบ่ค่อยได้นี่ขนมหวานถุงละยี่สิบบาททุกคนป้าณัฐมาสแกนให้เขา สแกนนั่น ค่าปลาให้เขา <laughs> ยี่สิบบาทถุงบักใหญ่บักใหญ่หนึ่งเบิ่งแหน่ เนี่ยป้าณัฐก็ซื้อปลาเอง ปลาเพิ่นเฮ็ดแล้วมีแต่ไข่แล้วนะ โลละร้อยห้าสิบ ป้าณัฐซื้อโลหนึ่งเลยทุกคน ขอบคุณนะคะทุกคนกลับบ้านแล้วขอให้ ขอให้ทุกคนมีโชคมีชัยเด้อค่ะขอบคุณที่